สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินในวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมเนาะจ้าซึ่งก็ตรงกับวันเด็กเนาะพี่น้องมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไอติมเด้อพี่น้องเด้อซึ่งเพิ่นก็หลุดมาหลายงวดแล้วเนาะจ้าแนวทางของอาจารย์ไอติมเนาะจ้า แต่ว่าเฮาก็ยังมีความหวังอยู่แล้วพี่น้องยังตามต่อกันเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะก็สิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องแนวทางของอาจารย์ไอติมเนาะจ้ารัฐบาลไทยสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปเบิ่งกันเลยจ้า
หลายคนรอตัวเลขของไอติมเนี่ยไม่ไหวนะคะบางคนเนี่ยนะคะถึงขั้นที่จะต้องไปนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีในการมาปล่อยกันเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรีบไปหาซื้อ lottery กันนะคะเพราะมีความมั่นอกมั่นใจนะคะมั่นใจอีกแล้วนะคะเออแต่ก็ต้องมั่นใจทุกงวดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเรารักในตัวเลขแล้วก็เราชื่นชอบในการที่จะมาแบ่งปันกันเขาไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะถ้าใครชอบตามนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองปล่อยผ่านกันดูนะคะสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ บนนะคะชอบไปที่เลขแปดนะคะส่วนล่างนะชอบที่เลขสองนะคะแปดจะมีอะไรบ้างนะคะศูนย์ แปด เจ็ดและหนึ่ง แปด เก้านะคะสำหรับสองตัวนะคะสอง ศูนย์ สอง หกและสี่ หกค่ะ